เอาละกันสวัสดีทุกคนเนาะ วันนี้จะมาเล่นโหมดไพ่ทาโรต์กันนะจ๊ะ บอกเลยโหมดนี้สนุกมากกูเป็นตัวช่วยอันดีเลย ช่วยปั่นไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เอ้ย เอา น้องเขาไม่ตั้ง ให้เขาเหอะ อีเวน ทุกคนบอก เอ้าแล้วทำไมไม่เอาอัศวินล่ะ ประเด็นเลยนะ อัศวินเป็น hunter ซึ่งฉันเล่นไม่เป็นอีดอก เล่นที่กีชาเป็นกับแบรี่ แล้วก็ตัวละครที่เป็นผู้หญิงอะเล่นเป็น ที่เป็นผู้ชายเล่นไม่เป็นนะ ยกเว้นกี้ที่ถ้าใส่ชุด maid ฉันยอมเล่นอย่าง น้อยก็ชุดปกติอะนะ What the fuck here? อุ้ย คำหยาบอ่ะ มีคนพิมพ์คอควายมาด้วย คอควายวอแหวนยอยักษ์เป็นคำที่ไม่อยากพูดแล้วเพราะว่า คือนิสัยของเราอะเริ่มเปลี่ยนแล้วแบบไม่อยากพูดคือมันจะพูดแล้วมันคือมันจะไม่ดี แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนแล้วสติหลุดเมื่อไหร่อะมึงไม่ต้องถามหรอก เดี๋ยว ฉันได้เป็นราชินี วัส ที่เวลากูอยากเป็นอัศวินนี่ได้เป็นราชินี ที่เวลากูอยากเป็นราชินีเสือกได้เป็นอัศวินเจ็บไหม ว้าวดูมัน เดี๋ยวเอาใจไป เนี่ยเจอวิลเลียม ว่ากูเจอผัวพี่กูแล้วล่ะ ช่วงนี้ก็เจอผัวพี่กูบ่อยจัง ก็ขออนุญาตพูด ย้อนหลังได้ปะ Happy New Year นะทุกคน สุขสันต์วันปีใหม่ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เจออยากได้อะไรก็สมปรารถนานะ ของเจ๊อยากได้แค่คาลิมบ้าแค่นั้นแหละอยากได้มัก ซื้อพาร์ทจะให้พี่ชัยไปฝึกเล่นเพลงของเกชา โอ้โห เอานักบิดกับชาร์ปมาสองคนเลยเหรอคะปิดเปรส ล่าสุดเครื่องค้างรอบ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3ว้าวบริกูเลย ไม่จะมุ่งก็มุ่งมาที่กูเลยนะ จะยังไม่ใช้นะคะ ล่าสุดก็ต้องมาหนีฮัน หมดคำพูดจะบรรยายแล้ว เกิดเหตุการณ์ล่าสุดนะคะทุกคน เครื่องค้างค่ะ ไอ้แม่มดสาวเวน จะโกงความตายมีอะไรหึ ตามกูทันปะวะ คำถามเดียวเลยนะตามกูทันไหมเนี่ย กูก็อยู่ไกลด้วยไง <laughs> ไอ้ผู้ยังรู้เอง โอ้ย ชิป ปะอุ้ยมีของอ่ะ ไม่มีแม่มดสาวไง คือมี แม่มดสาวอาจจะฮิตใน ทารอตมากเพราะว่าจะเป็นการช่วยเพื่อนอะ แล้วถ่วงเวลาผู้ล่าได้ค่อนข้างนานอยู่นะ นานพอสมควรอะ ทีนี้ เราก็จะปั่นไฟกันในระหว่างที่ฮันเตอร์มันไม่รู้เรื่องนะคะทุกคน ฮันเตอร์ไม่รู้เรื่อง smiley face อะ พี่กูอีก แต่เมื่อกี้เหมือนมีไอ้กองหน้าแต่ว่าโดนเปลี่ยน เอ้ย อุ๊ยอุ๊ย เน็ตปิงอะ เนอะ เน็ตเวนถ้าฉันฆ่ากลับไปฆ่าแกได้เมื่อไหร่ฉันฆ่าทีเลยแหละ เฮ้ย What the fuck is you? ได้เวลาเพนอย่างเต็มที่ โอ้ย เสียว เสียวชิบหายเลยตอนเนี้ย คือแบบฮันเตอร์มันชอบตามราชาแบบนานมาก คือทุกคนเข้าใจอารมณ์ราชาปะ แบบกูยังไม่ทันพักเลยมึงมาแล้ว แล้วมันก็เสือกหากูไม่เจอ 1,500 สุดยอดแพง อ้อ ปิด นี่ของแพง ว้าว ยิ่งของแพงของบ้านกูอีก เกมนี้มันใช้เวลานานจังวะ เฮ้ย ให้กูได้พักเถอะอีดอก กูยังไม่ได้พักเลย ความรักกูชัด ลุกแทบตาย